กำลังงามกำลังงาม หาเดินนางแบบนางแบบ
มาไวเพิ่นว่ะ
เดินสวยๆ
เอาดอกอันนี้ตรงไหนเอาดอกสีวะ เออเอาดอกกินเล็บผมอ่ะ
อืม เดี๋ยวมันก็เหี่ยว ช่อง YouTube สาวแฟนต้า แพนต้าแปดแปดเก้าเก้านะคะ
แม่หลานให้เลี้ยงอยู่กับสิเท้ามึงงั้นนี่ แล้วเด้อ แล้วแล้วเขาก็เมื่อเลยที่เขาบ่อยู่
อาจจะบอกไปคำพ้องน้ำค่อยบอก
บ่บ่ไปบ่ได้หลานดิจ้ะ ไปบ่ได้เฮ้ยจะไปอยู่หั่นล่ะ